เด็กๆขยับเข้าไปนะคะ แต่งตัวสลอให้นะ นั่งได้ไหมอ่ะ ยืนไหม
ได้นั่งก็ได้ครับ
จ๋า นะ กล้องพี่จ๋านะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเสียงเข้ากล้องค่ะ โอเคนะ
มีแต่มือ
นะครับคุณแม่ ที่เห็นแล้วครับใส่เสื้ออีกแล้ว
ไม่สบายหายแล้วนะ หายจากโรคไปเลยป่าหายอยู่ในใจอ่ะหายจากโรคไปเลยใช่ปะ หายจากโรคที่เป็นอ่ะ ไปอ่ะแม่พาพ่อไปหาหมอ ไปกลับไม่คะ ไม่เป็นไรตัวเองเอ็นอยู่ไหนวะ อยู่แล้วป้ายตามมาเลยเนี่ย ไม่ปิดถนน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายปีหน้าบ๊ายบาย เจอกันที่